โอเคก็คือ หลายคนจะสับสนกับเรื่องความสวยงาม
อืม ครับตรงนี้
แต่ถึงแม้เราจะทำให้มันดียังไงก็ตาม สุดท้ายคนไข้เอากลับมาอีกทีเป็นสโตรกเนี้ย
อ๋อ
แบบหลอดเลือดอุดตันกลับมาเนี่ยล่าสุดก็ก็มีโปรแกรมที่หลังหลังจากหายจากโควิดแล้วเราทำยังไงเราถึงจะฟื้นฟูให้ร่างกายกลับมาสู่สภาพเดิมได้เร็วที่สุดนะคะ
อ่า ครับผม โอเค สวัสดีครับ วันนี้เจอกับ Dr.O Go Guide Specialist นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับต้องการติดตามนะครับ สามารถติดตามได้ทั้งช่อง YouTube Facebook แล้วก็ในส่วนของไอคอนด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาเจอในส่วนของ อี พี ต่างๆของ Dr.O นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับสำหรับใครๆหลายๆคนนะครับ ที่ต้องการที่จะสุขภาพดีดูหนุ่มดูสาวนะครับ ตลอดไปตลอดวัยและตลอดกาลเช่นเดียวกับ Dr.O เพราะอยากที่จะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ดูเป็นหนุ่มตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกับในส่วนของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับคุณหมอที่สวยไหมก็จะสวยนะครับ สวยๆในส่วนของ เวชศาสตร์ชะลอวัยของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าของเราครับ คือคุณหมอโนชานั่นเองนะครับเราไปเจอกับคุณหมอโนชากันเลยครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับน้องโนชา วันนี้ Dr.O ก็ขอมา ขอความรู้ดีๆนะครับ ในส่วนของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพนะครับ
ใช่
ก่อนอื่นเลยนะครับ
ค่ะ
ขอให้น้องโนชาแนะนำกับท่านผู้ชมนิดนึงแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอโนชาเพชรรัตน์นะคะ เป็นแพทย์ เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตค่ะ
ครับผมน้องโนชาครับ ในส่วนของเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการรักษาหรือว่าให้บริการในส่วนไหนบ้างครับ
โอเค ก็คือ หลายคนจะสับสนกับเรื่องความสวยงามนะคะ
อืม อ๋อคือไม่สวยเหรอครับถ้ามาหาคุณหมอโนช่า
เอ อ ใช่ แต่ว่าเราครอบคลุมมากกว่านั้นนะคะ
อ๋อ cover นะครับ
ใช่ครอบคลุมมากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวนี้คือเราจะไม่พูดแค่ life span คืออายุขัยของคน
Life span
ใช่
อืมครับผม
แต่เราจะพูดถึงเรื่อง health span
Health span สุขภาพยั่งยืน
ใช่ ก็คือสุขภาพดีและให้ยาวนานที่สุด
สุขภาพดีแบบยาวนานอืม
ช่วงอายุที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะคะเนาะ
ครับ
มันก็เป็นที่มาของ ตัวเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ ซึ่ง การที่ เรา การไปเรียนรู้เกี่ยวกับเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพเนี่ย เราจะ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของฮอร์โมนที่มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ตั้งแต่ตื่นจนหลับ นะคะ
อื
อืม แล้วก็
ม
วิตามินต่างๆที่แบบ เราอาจจะได้รับเข้าไปเนี่ย มีแบบไปทำอะไรบ้างในร่างกายของเราอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำยังไงเราถึงจะแก่
ครับผม
ช้าลง
ตกใจเลยจะแก่แต่ช้าลงนะครับแก่
ช้าลงนะคะ
ช้าลงโอเค
ใช
ครั่บ
ก็คือยืดอายุที่แบบว่าเราจะมีสุขภาพดีให้ได้ยาวนานที่สุดเนี่ยก็คือเวชศาสตร์ชะลอวัย
โอ้โหถือว่าเป็นเวชศาสตร์หรือว่าการบริการที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่ามี cover ครอบคลุมแล้วก็ทำให้เรามี life span ไม่ใช่สิ health span
เอสแปค่ะ
ที่ยาวนานนะครับแล้วก็สามารถที่จะชะลอในส่วนของความแก่หรือว่าอาจจะมีในส่วนของสุขภาพที่ดียั่งยืนตลอดไปหรือว่ายาวนานมากขึ้น
ใช่ ยาวนานเท่าที่คนคนหนึ่งจะแบบเป็นได้มีช่วงที่ สุขภาพต้องแบบ ติดเตียงหรืออะไรให้น้อยที่สุด
อืมครับผม
นะคะ
แล้วก็ในส่วนของเอ๊ะถ้าส่วนเวชศาสตร์ชะลอวัยเองเนี่ยทำไมน้องโนชาสนใจในในศาสตร์แขนงนี้หรือว่าในส่วนของเวชศาสตร์ชะลอวัยตรงนี้ครับความสนใจนี่เกิดจากอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ คือมันเริ่มต้นจากตอนที่ จบแพทย์เราต้องไปทำงานต่างจังหวัดค่ะพี่
อ๋อ
ใช่แล้วทีเนี้ยเราก็ตรวจคนไข้ทุกวัน เราก็เห็นคนไข้เบาหวานความดัน ไขมันอะไรที่มาตรวจกับเรานะคะ
อืม
ซึ่งโรคพวกนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโรคจากความเสื่อม
อืม
นะคะ
อายุเยอะขึ้นก็จะเป็นมากขึ้น่
ใช ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าทำไม เวลาที่เรารักษาคนไข้ไปอ่ะ คือเขาบอกว่าน้ำตาลต้องคุมให้ได้เท่านี้เนาะเราต้องให้ยาตัวนี้อย่างเงี้ยเพื่อเพื่อทำให้คนไข้แบบ เอ่อดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราทำ
อืมคุมควบคุมให้ดีนะครับเพื่อป้องกัน complication ภาวะแทรกซ้อนจากโรคนะครับตรงนี้
ใช่ ใช่ แต่ถึงแม้เราจะทำให้มันดียังไงก็ตามสุดท้ายคนไข้เอากลับมาอีกทีเป็นสโตรกเงี้ย
อืม
เอ่อแบบหลอดเลือดอุดตันกลับมาเงี้ยเป็นโรคหัวใจซึ่งเราก็เลยเกิดคำถามว่าตกลง คือการรักษามันตอบโจทย์ไหม
อื
นะคะสำหรับสำหรับโรคที่แบบเกิดจากความเสื่อมพวกนี้
ม กับ
แล้วก็เลยมาเจอไอ้ศาสตร์ของเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะก็น่าสนใจก็เลย กลับมาเรียนต่อ
กับ
นะคะแล้วก็พบว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้โรคพวกนี้ เราต้องป้องกันนะ
อืม
เออถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็นแล้วเนี่ย โอกาสที่จะดึงกลับมาเนี่ยยากมากๆนะคะพี่ก็คงจะรู้ดี
อืม ถูกต้องเป็นแล้วก็จะเป็นเลยนะครับ
เป็นแล้วไปเลยแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราสามารถป้องกันชะลอหรือว่าไม่ให้มันเป็นเลยนะครับโดยการที่จะป้องกันฟื้นฟูก่อนที่จะเป็นเนี่ยถือว่าดีมาก
ใช่ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงสนใจมาเรียนสาขานี้นะคะ
อืมครับ อ่าน้องโนชาครับแล้วก็อาการที่อ่ามาพบน้องโนชานะครับบ่อยๆในส่วนของศาสตร์เวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยจะมีในส่วนของอาการอะไรบ้างสามอันดับแรก
ค่ะ อันดับแรก
ยอดนิยม
เอ่อยอดนิยมอันดับแรกก็คือมาปรึกษาเรื่องการให้พวกวิตามินหรือสารน้ำต่างๆทางหลอดเลือด
อื ม ครับ
นะคะ
คือต้องทานหลอดเลือดเลย
ใช่ จะได้รับความนิยมเยอะนะคะในปัจจุบันนะคะ
อื มครับ
โดยเฉพาะเวลาไอช่วงที่มีโควิดอะนะคะ ก็จะอยากจะบูสต์ให้ภูมิต้านทานของเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเข้ามาปรึกษาเยอะ
อืมครับผม ครับ
ค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นเหมือนวิตามินนะครับบูสต์วิตามินเพื่อทำให้ภูมิคุ้มกันหรือว่าการสร้างการต่อการต้านต่อต้านพวกอ่าไวรัสดีขึ้นตรงนี้
ใช่ ใช่ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีแบบพวกโปรแกรมเพื่อแบบดีท็อกตับอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อเนี่ยล่าสุดก็ก็มีโปรแกรมที่หลังหลังจากหายจากโควิดแล้วเราทำยังไงเราถึงจะฟื้นฟูให้ร่างกายกลับมาสู่สภาพเดิมได้เร็วที่สุดนะคะ
อ่า ครับผม โอเค
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นที่มาที่มาพบบ่อยๆอันดับหนึ่งเพราะช่วงนี้โควิดนะครับก็จะสนใจตรงนี้
ใช่ อันนี้อันดับอันดับหนึ่งนะคะ อันดับสองที่คนไข้มีปัญหามาปรึกษาเราก็คือเรื่องนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับกระสับกระส่าย
ใช่
อ๋อ
นะคะ ซึ่งเป็นกันเยอะนะคะ
จริงๆแล้วก็เหมือนจะมีเยอะมากเลยนะเพราะคนไข้คนไข้พี่เองก็จะนอนไม่หลับกันเยอะมากเลยอ่ะพี่ก็จะให้ยานอนหลับไม่ใช่พี่ก็ต้องมาส่งปรึกษาเราด้วยกันเนาะ
ซึ่ง ใช่ แล้วมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ที่แบบว่าไม่อยากใช้ยานอนหลับ
อ๋อถูกต้องหลายๆคนจะถามพี่เลยว่าไม่ใช้ยาได้ไหมเนื่องจากว่าเขาเนาะกลัวว่ายายาจะมีผลต่อหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยอื่มถือว่ามาปรึกษาก็ดีนะ
ใช ใช่เพราะฉะนั้นแบบว่าเอ่อการแบบฟื้นฟูแบบโดยใช้วิตามินหรือเกลือแร่บางตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม ครับผม
นะคะ แล้วก็อันดับสามก็คือเรื่องเหนื่อยเพลีย โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
อ๋อเหนื่อยเพลียเพลียแรงเหนื่อยเปลี้ยเพลียแรงไม่มีกำลัง่วังชา
ใช ใช่
มา booster วิตามินแล้วมันจะดีขึ้น
ก็คือเราต้องหาสาเหตุก่อน
อ๋อหาสาเหตุก่อนอื
ใช่ มาคุยกันว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
ม
บางคนอาจจะเอ่อน่าจะเป็นแค่ชั่วคราว คือมีเหตุปัจจัยเข้ามา แล้วทำให้มันนอนไม่หลับ
อืม
นะคะ แล้วก็เหนื่อยเพลียเงี้ยตามมานะคะ
อืม ครับ
อันนั้นเราก็อาจจะต้องไปดูว่าทำยังไงให้เขาแบบนอนหลับได้ดีขึ้น หรือลดอาการเหนื่อยเพลียที่เป็นณปัจจุบันเพื่อรอแก้ไขนะคะ
อ่า
ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบเหนื่อยเพลียจากภาวะฮอร์โมน ที่มันผิดเพี้ยนไป การไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ มันทำให้เราใช้ฮอร์โมนบางตัวมากผิดปกติ
อืม
พวกนี้ก็ end up ก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเพลีย
อ่า
มาก
อ่าน้องโนชาครับแล้วเกิดเกิดว่ามีอ่าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยมาจะมาปรึกษาน้องโนชาเนี่ยก็ต้องบอกว่าในส่วนของอ่าแพทย์เวชแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยเองเนี่ยนะครับจะมี
พูดยากนิดนึง
เอ่อข้อดีนะครับในส่วนของการมาปรึกษายังไงบ้าง
นะคะ
นะครับตรงนี้
ก็คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ แพทย์การไปพบแพทย์ทั่วไปนะคะ
อ่า
โดยโดยส่วนใหญ่เวลาเราจบแพทย์มาเราจะเรียนเรื่อง disease เรื่องโรคเป็นหลัก
อ๋อถูกต้องแล้วรักษาโรคเป็นหลัก
รักษาโรคเป็นหลักนะคะเอ่อเป็นการซ่อม ซ่อมสุขภาพมากกว่า
พังไปแล้วเลยซ่อม
ใช่ทีนี้เวชศาสตร์ชะลอวัยเป็นแขนงอันนึงที่เราพูดถึงเรื่องการป้องกัน ซะมากกว่านะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องของอาหารเรื่องการออกกำลังกายการนอนหลับอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเข้าไป
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในคนที่ไม่ค่อยอยากรับประทานยาเอ่อคือแบบไม่ไม่ชอบการกินยาพวกเนี้ยนะคะเนาะก็คือเนี่ยศาสตร์ของเราก็จะเป็นทางเลือกอีกอันนึงเนาะว่าเข้ามาแล้วเรามีแบบ
อืม
product อะไรบ้างหรืออะไรที่อาจจะช่วยตอบโจทย์ได้
อืม อืม
นะคะ
อ่าพบหมอโนชาได้เลยแล้วช่องทางในการติดต่อติดตามไม่ดิช่องทางในการจะมารักษากับน้องโนชาจะมีช่องทางไหนบ้างอีกครับ
นะคะก็คือหมออยู่ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเนี่ยตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันศุกร์เลย
โอเคยาวๆเลย
นะคะ ยาวๆเลยก็สามารถเข้ามา
แต่ว่าวันเสาร์เท่านั้นที่หยุดนะครับทำงานหกวันเลยน้องโนชาทำงานเยอะจัง
ห้าหกวันเลยใช่ค่ะ
ที่ทำงานห้าวันเอง <laughs> เราสามารถมาเจอน้องโนชาได้เลยนะครับ อ่าสุดท้ายนะก็ต้องขอบคุณน้องโนชามากนะครับสำหรับให้ความรู้ในส่วนของเวชศาสตร์เวชศาสตร์
ยินดีค่ะ เวชศาสตร์ชะลอวัย
ในส่วนของความรู้เวชศาสตร์ชะลอวัยวันนี้นะครับ Dr.O มีความสุขมากๆเลยเราได้ได้มาใช้บริการ ที่ Wellness Center ซี เอช ไนน์ นะครับตรงนี้ก็เจอหมอโนชาได้นะครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณไปแล้วให้น้องโนชาฝากข้อคิดดีๆนะครับสำหรับท่านผู้ชม Dr.O หน่อยละกันนะครับ
อ๋อค่ะก็เอ่อสำหรับเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะก็คือ เราเน้นเรื่องการดูแลป้องกันนะคะเพราะว่าการดูแลป้องกันเนี่ยคือมันทำได้ง่ายกว่าการซ่อมสุขภาพแน่นอนนะคะเนาะ
การครับ ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าสนใจเนาะพวกนี้สามารถแบบหาความรู้เพิ่มเติมได้คือยังยังไม่ต้องมาปรึกษาก็ได้นะคะเนาะเดี๋ยวนี้มีความรู้เพิ่มเติมเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยเยอะมากๆนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบสุขภาพดีนะคะให้ยาวนานที่สุดนะคะ
ครับ ครับผม ครับผมก็สุดท้ายก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ Dr.O Go Guide Specialist นะครับสามารถติดตามโดยข้อด้านล่างได้เลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามของ Dr.O Go Guide Specialist นะครับเราลุ้นว่า อี พี ต่อไปนะครับจะเจอกับคุณหมอท่านไหนนะครับวันนี้นะครับ Dr.O นะครับกับคุณหมอโนชานะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ